สวัสดีครับอยู่กับผม Mimik Channel นะครับเย้แมวกวัก แมวกวัก แมวกวัก ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Raft เช่นเคยเนาะช่วงนี้ติด Raft <laughs> ติด Raft อันนี้ผมก็เล่นนอกรอบมาเนาะก็เลยลอง craft ไอ้พวกกระถางต้นไม้ต้นไม้อะไรพวกเนี้ย craft มาวางไว้ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มตรงนี้ ตอนแรกมันเป็นรองเท้าเนี่ยเนาะรองเท้าปลูกมันไว้ แล้วนกมันมากินบ่อยไงก็เลยเปลี่ยนเป็นแจกันดอกไม้แล้วก็เอาแก้วมาวาง แล้วตรงนี้ก็สร้างนาฬิกามาวางแทนสลับที่กับไอ้เป็ดตัวนี้เนาะถ้าใครสังเกตก็จะเห็นว่าตอนแรกเป็ดมันอยู่ตรงกลาง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสร้างไอ้ตึกตรงเนี้ยเหมือนกันอีกหลังหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ แต่ก่อนอื่นต้องเก็บพวกนี้ก่อน ยกออกยกออกยกยกยกโอเค เราต้องใช้ไม้กับตะปูเป็นจำนวนมาก ตะปู เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันห่างกันกี่บล็อกเนาะ1 2 3ก็ จุดศูนย์กลางมันอยู่ตรงนี้ แผ่นกลางมันอยู่ตรงนี้ โอเคห่างจากตรงนู้น3 1 2 3สร้างเป็นกำแพงขึ้นมา ตรงนี้ใช่ไหมโอเคใช่แล้วตรงนี้เป็นกำแพง3แผ่นโอเค1 2แล้วก็ยังไงต่อแล้วก็เป็นหน้าต่างโอเค ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วตรงกลางนี่1โอเค1 1 1โอเคประมาณนี้ก็ตรงนี้เป็นกำแพงธรรมดาโชะตรงนี้ก็เป็นประตูโอเคประตู1 2เปิดไว้ใช่ไหมเป๊ะเลยไหมโอเคเป๊ะเลยอ๋อประตูมัน กลับด้านมันสร้างผิดประตูมันต้องเปิดออกข้างนอกโอเคเนี่ยมันต้องสร้างข้างนอกมันจะได้เปิดจากข้างนอก เรียบร้อยแล้วก็หลังคาสร้างหลังคาไปเข้าไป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  ไปไปต้องสร้างเป็นคานใช่ปะโอเคคานล็อกอยู่ตรงนี้ก็เป็นหลังคา หนึ่งเอ้าไม้หมดไม้หมดไวจังโอเคมาเรียบร้อยสร้างคานเพิ่มแล้วกันโอเคไปนอนก่อนให้มันเช้าก็คราฟเป็นโคมไฟอันนี้กระจกแล้วก็สแคป มาไม้นี้เราแปะผิดด้านเอาไม่ใช่วัดแล้วทำไมมันเป็นเงี้ยอ๋อเข้าใจแล้วมันต้องสร้างเป็นแบบไม้ครึ่งแผ่นครึ่งแผ่นต่อกันมันสวยกว่าเนาะทำผิด นี่มันต้องเป็นไม้อย่างนี้แล้วต่อข้างบนนี้ นี่มันจะได้มีอะไร layer กั้นๆตรงนี้หน่อยหลังคาเรียบร้อยโคมไฟ แปะลงไปขยับนิดนึง มันไม่ balance กัน โอเคสวยเหมือนเดะเหมือนเป๊ะเหมือนเช เดะเป๊ะเชหลังจากนั้น ผมจะสร้างเป็น เอาไอ้เสาเนี่ยมานี่เอ้า ย้ายผิดอันปะโถไอ้เสาเนี่ยมานี่แล้วก็ทำเป็น บันไดตรงนี้แล้วกันบันได ไม่เลยแล้วก็ทำเป็นทางเชื่อมกันคานเชื่อมเนี่ยมันเนี่ยไม่ได้เนี่ยมาคานเชื่อมไม่เลยต่อมา3อันคานเชื่อมคานเชื่อมอันนี้ก็ต้องเชื่อมเป็นคานสั้นก็คานยาว1 2 3ไม้หมดอย่างไวต่อเข้าไป เอาเป็นคานยาวอย่างนี้ดีกว่ามันจะได้กว้างๆนะตรงนี้ก็เป็นคานยาว1โอเค2โอเคต่อคาน3 4อันโอเค1 2 1 2 3 4แล้วก็เป็นไม้ต่อเข้าไปได้ปะเนี่ย ได้มันต้องคานสั้นโอเคตรงนี้ทำเป็นมุมเหลี่ยมบ้างดีกว่านี่ทำเป็นมุมนี้ตรงนี้ก็ต้องเป็น นี้เหรอหมดตัวแล้วมั้งเนี่ยไม้รั้วกั้นรั้วกั้นตรงนี้ก็ต้องทำเป็นเสาไม้ เสานี้ดีกว่าเพราะมันต่อแล้วนี่งั้นก็ทำเป็นเสาสั้นเสาสั้นขึ้นมาอย่างนี้ตรงนี้ก็ทำเป็นห้องเนาะห้องสองฝั่ง ได้อยู่นะตรงนี้ก็ทำเป็นห้องขึ้นมาแล้วก็หลังคาเนาะเราไม่สำรวจเกาะนะ part นี้เกาะไม่ขึ้นเกาะไม่ขึ้นตรงนี้ผมทำเป็นหน้าต่างได้ไหมเนี่ยตอนนี้ไม้ทั้งตัวมีแค่นี้แล้วต้องเป็นแบบหน้าต่างโอเคต้องเป็นแบบหน้าต่างเราเป็นหน้าต่างหมดเลยแล้วกัน หรือว่าไว้วางของฝั่งนี้เหรอไม่เป็นไรไว้อย่างนี้ก่อนอันนี้ก็เอาออก ฝั่งนู้นด้วย ก็มาเป็นอันนี้ ห้องหน้าต่างหมดเลยเว้ย โอเคเอาไว้ก่อนทำนี้ไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็หลังคาตีเป็นหลังคาขึ้นไป โอเค คา ตอกเข้าไปโอเคแล้วตรงนี้ก็เป็นไม้ ปิดไว้ โอเค เอ้ยได้อยู่นะเนี่ยไม้หมดแล้ว โอ้โห งั้นเดี๋ยวผมไปฟาร์มนอกรอบก่อนเนาะเอาไม้ก่อนเก็บไม้เก็บอะไรก่อนแล้วกันแล้วกลับมาอีกทีนึงครับผมต้องทำให้เสร็จไอ้สองฝั่งตรงเนี้ย
6 hours later.
โอเคครับมาแล้วโอเคครับฟาร์มเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมฟาร์มตั้งแต่9 โมงเว้ยตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย4 โมงเย็น 4 โมงครึ่งด้วยโอ้โห4 โมงเย็นนี่ไม้ผมฟาร์มไว้ ทั้งหมด3กล่องนะ น่าจะพอใช้เอาไปให้หมดเลยไม้ไปให้หมดเลยโอเคเดี๋ยวพกสแคปไปด้วยเดี๋ยวผม รื้อหลังคาทำใหม่ดีกว่าอันนี้ออก โอ้วัด แปะอันนี้ไปแล้วกัน ตอนแรกก็จะทำเป็นหลังคาแบบแหลมๆนะแต่ว่าผมกะว่าห้องเนี่ยจะเอาเป็นห้องปฏิบัติงานเนาะ เป็นแบบห้องอะไรอ่ะเขาเรียกห้องอะไรห้องเรดาร์ห้องเรดาร์ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นแบบปี้อย่างนี้ได้อยู่นะอย่างน้อยมันก็ไม่เหลี่ยมหมดอ่ะโอเคอันนี้เป็นหน้าต่างเล็กดีกว่าเนาะประมาณนี้แล้วกันผมทำอาหารดีกว่านี้ทำไม่ได้อันนี้ทำไม่ได้อัน มะม่วงสับปะรดแล้วก็ อะไรวะ มะม่วงสับปะรดมะพร้าวมะม่วงสับปะรดมะพร้าว2โอเค เอา มะม่วง สับปะรดมะพร้าวมะพร้าวแล้วก็แบตเตอรี่ ทำน้ำปั่น อันนี้อาหารเอาเป็น ฉลามเห็ดผักฟ้า ฉลามเห็ดผักฟ้าโอเค ทำกับข้าวทิ้งไว้เดี๋ยวมากินผมลืมบอกไปว่าไม่รู้ลืมบอกปะนะขอพูดอีกรอบแล้วกันผมย้ายหีบเนาะ หีบมาไว้ตรงนี้แหละนี่มาเป็นกล่องหีบอยู่ในห้องนี้ ห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของเนาะ ห้องนี้เป็นห้องเก็บของทั้งหมดเลยโคมไฟมานี่ไว้ตรงนี้หนึ่งโอ้สวยเลยแจ่มไปเลยเอามานี่ก็ไว้ตรงท้ายห้องอันนึง โอเคสวยเอาโต๊ะคราฟย้ายขึ้นมาข้างบนดีกว่า ชืบ ไม่ใช่โต๊ะคราฟเดี๋ยวโต๊ะเรียนรู้ ไว้มุมนี้แล้วกัน เราฟาร์มไม้มาเยอะพอสมควรแล้วเนาะแล้วก็มาตกแต่งตรงนี้ต่อแล้วกัน อ๋อต้องไปทำฝั่งนู้นใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมไปทำฝั่งนู้นก่อนแล้วกันเนาะ ไปเลยก็เป็นหน้าต่าง หน้าต่างสองบานแล้วตรงนี้เป็นหน้าต่างหนึ่ง แล้วนี่เราทำยังไง ขึ้นไปอย่างหนึ่งสองสามก็ทำเป็นแบบสามเหลี่ยมนิดหนึ่ง หนึ่ง สองก็เป็นคานเอาแบบหมด โอเคหนึ่งสอง ผมจะทำเป็นคานนี่เลยครับเพราะคานนี้เนี่ยนี่ไงสามร้อยเหมือนที่เลยฝั่งนู้น ไปเอาไปอย่างนี้ฝั่งนี้ด้วยแปะก่อนโอเคตรงนี้ร้อย ราคามาแปะราคาดีกว่า ไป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  ไปเอ้าเป็นทำ อันนี้เป็น แล้วก็ตรงนี้เป็นแผ่นรองแปะแปะโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวผมต้องขยายไอ้นี่อีกอะขยายแผ่นยืนตรงเนี้ยแผ่นข้างหลังนะเนาะเดี๋ยวต้องขยายให้มันกว้างๆขึ้นไปอีก โอ้โคตรยาวทำไมตรงนี้มันวางไม่ได้วะหรือว่าผมต้องวางคานเสริมหรออ๋อรู้แล้วรู้แล้ว ทำไมมันวางยากวางเย็นจังวะ โอเคครับ หลังจากที่ผมได้ทำการสร้าง อะไรนะ สร้างตึกแล้วกันเนาะเรียกว่าตึกคู่สองตึก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเห็นมีพรมหรือมีอะไร เพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นต้นไม้อะไรพวกนี้เนาะก็คือผม แต่งตอนนอกรอบเนาะ แล้วก็ ผมได้ทำการสร้างตรงนี้ไว้ด้วย นี่ลานตรงนู้นโดนไอ้เจ้าวูสกินไปแล้ว ผมจะทำเป็น ขยายพื้นที่เพิ่มอีกเนาะตรงนี้ ก็เลยปูไว้ก่อน ผมกำลังนึกอยู่ว่าจะเลี้ยงสัตว์ไว้ตรงไหนดี นึกไม่ออก อาจจะตรงนู้นแหละ ไม่มุมซ้ายก็มุมขวาเนี่ยเนาะแล้วก็ตรงนี้ผมจะสร้างเป็นขึ้นมาข้างบนเนี่ยแล้วก็เป็นตึกใหญ่ๆอีกตึกหนึ่งเลยตรงนี้เนาะแต่ว่า พอก่อนแล้วกันขี้เกียจสร้างละ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งห้องนี้กันเนาะห้องนี้ผมจะเอาเป็นห้องบัญชาการ ไม่ได้ห้องบัญชาการก็เรียกห้องเลยนะ ห้องวิทยุสื่อสารนี่ เดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยดีกว่า แล้วก็เผาแร่ต่อ ชืบชืบชืบ เติมไม้เติมฟืนเข้าไป ผมต้องฟาร์มไม้อีกเยอะเลยนะเนี่ยมึงปูพวกนี้ เราต้องทำอะไรบ้างนะพลาสติกแล้วก็แผงวงจรเดี๋ยวดูแผงวงจรที่เราต้องสร้างยังไงเอ่ยกาว copper แล้วก็พลาสติกกาวอ๋อโอเคได้ละ1อัน แบตเตอรี่1ก้อนแล้วก็ ตรงนี้โอเค2แผ่นโอเค บานพับผมจำได้ว่ามีเยอะนะนี่ไงมีตั้ง19อัน โอเคได้แล้วก็เสาอากาศ โอเค บุ๊ใช้ได้ยังไม่รู้นะมา โอ้ โต๊ะใหญ่นะนี่ โต๊ะคราฟก็ไว้ที่เดิม เชะโอเค อ๋อมันต้องต่อเสา3เสา มันใช้3เสา สร้างเสาเพิ่มแผงวงจร1 2 1 2โอเค ใช้ได้เปล่าไม่รู้ แบตเตอรี่มานี่แปะไว้ตรงนี้ อ่ะได้ไหม ไม่รู้ใช้ได้เปล่าแปะไว้อย่างเงี้ย แบตเตอรี่ใส่ไปใช่ไหม turn on ไม่ได้3ได้ไหม โอ้โหดูดิมันชี้มาเงี้ยทุเรศอ่ะ เดี๋ยวนะผมต้องหาวิธีเอาให้มันไม่ทุเรศอย่างเงี้ย เป็นสายยื่นมาอย่างเงี้ย ใช้ได้ปะ ทำไมใช้ไม่ได้อ่ะ ทำไมใช้ไม่ได้ เออใช้ไม่ได้จริงเว้ย เอ้ยมันจะวางยังไงได้เนาะ อ่ะตรงนี้หนึ่งเอ้ยติดแล้วนี่ วางงี้ได้ไหม สอง เฮ้ยติดแล้ว สามอ้าว สามสองมันใกล้กันเหรอ โอ้โหอย่างเงี้ย ไม่ได้มันใกล้หนึ่ง งั้นเสาสามในข้างนอกได้ไหมไว้ตรงนี้ ชึบ อ๋อไม่ได้มันใกล้ไอ้นี่ มันไว้ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้ปะ ไม่ได้มันใกล้สองเหรอ ไว้ตรงนี้แล้วกัน ติดระเบียง เฮ้ยติดแล้วเย่ดีใจ โอ้ เสาอ๋อไว้อย่างนี้ได้ เอออยู่กับพื้นก็ดีกว่าอยู่บนหลังคาแล้วแบบเส้นมันโยงไปโยงมาลกเนาะ โอเคอย่างนี้ก็ใช้ได้อยู่ เรียบร้อยแล้วงั้นผมขอตกแต่งภายในก่อนแล้วกันเนาะว่าจะเอาอะไรมาบ้างไว้ตกแต่งห้องอะไรอย่างเงี้ยนะอันแรกผมไปเอากรอบรูปมาก่อนกรอบรูปอยู่ในครัว ไม่เหมาะไม่เหมาะผมอยากแปะไว้ตรงเนี้ยกรอบรูปต้องเอาขวานสับทิ้งอุ้ยหลังคาพังด้วยแล้วก็ซ่อมคืน แล้วก็หลังคา โอเค กรอบรูปแปะไป โชะ ตอนนี้เราเล่นตัวกลางอยู่เนาะ ไม่รู้ว่ามันปลดล็อกตัวละครหรือเปล่านะ แบบมีเลือกให้เล่นที่หลังอะผมไม่รู้เหมือนกันตัวนี้เอาแบบตันด้วยดีกว่า แปะไป หลังคา โอเคแปะไว้ตรงไหนดีเนี่ยป้ายอันนี้ แปะไว้ตรงนี้ อยากได้เป็นชั้นหนังสือเรามีไหมอ๋อมีม่านนี่ เอาผ้าม่านมา แปะม่านไป โอเคสวยห้องนี้ไม่รู้ห้องอะไรแปะม่านไว้ก่อนแล้วกัน ปิดไว้มีโต๊ะมีตู้อันนี้เป็นชั้นนี่ไงที่อยากได้ ชั้นวางหนังสือ ไปหาอะไรมาวาง นี่ไงหนังสือตกแต่งตกแต่งนี่ไงหนังสือโอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งสมุดกระดาษ วางไว้นี้ทำให้มันดูแบบหนังสือเยอะๆหน่อย โอเค มันมีอะไรให้วางมันลูกโลกเหรอหมึกสีน้ำเงินจำได้ว่าหมึกอยู่ใต้นี้โอเคครับลูกโลกมา งั้นเอานี้ออกเอาลูกโลกมาวาง โอเคตรงนี้เอาอะไรมาวางดี นาฬิกานาฬิกาต้นไม้ต้นไม้ โอ้พอดีเลยเว้ย เนี่ยข้างหลังนี่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นแบบทึบดีไหมสร้างเป็นแบบทึบ แบบทึบดีกว่าเยอะ แบบทึบดีกว่า จะลอยผมแปะอันนี้ดีกว่า ทำสองอัน ทึบเผื่อมีของอะไรมาวางเนาะ นี่ไง ตรงนี้ก็เป็นตู้ดีไหมตู้ยาวเหรอตู้เลื่อนหรือตู้ล้อเลื่อน อ๋อเปิดอะไรได้ด้วยเจ๋งเจ๋งแต่ตรงนี้น่าจะเป็นต้นไม้ดีไหม มานี่เอามาวางไว้ตรงนี้ ห้องมันจะได้ดูสดชื่นหน่อย นี่สวย นั่นแหละสวยละสวยละหีบตรงนี้สองอันนะ โอเคหีบสองหีบ เฮ้ย มาถึงแล้ว อ๋ออะไรก็ไม่รู้ ผมต้องไปฟาร์มไม้ฟาร์มพลาสติก ฟาร์ม scrap ฟาร์ม metal นอกรอบเยอะมากเลยเนาะ คลิปนี้ก็นานนะ ใช้เวลาทั้งวันเลยเพราะว่ากว่าผมจะฟาร์ม ไอ้พวกเนี้ย มาได้เนี่ยพวกไม้พวกพลาสติกพวกอะไรเนี่ยกว่าจะสร้าง ไอ้อาคารพวกนี้ได้ก็หมดไปเยอะเหมือนกันเสียเวลาฟาร์มไปเยอะมากอาคารแฝดอาคารคู่ สำหรับเกม Raft ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะหากมีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก้องแกงก้องแกงกันด้วยนะครับ ยุยไปละพักหน้าเจอกันครับ